Test 1 2 นี่ ซ่อมตัวนี้ดีกว่า ทำตัวนี้ดีกว่า ไปลุยกันแกะตัวนี้ทำดีกว่า ลืมแกะ ลืมแกะสติ๊กเกอร์ ไม่เป็นไรครับอันนี้มัน ไม่ต้องมาแปะไว้ก็ได้ครับเพราะว่า ยังไงมันก็โดนแกะอยู่แล้ว ไม่ต้องแปะไว้หรอก ลอง power supply ก่อนดีกว่า ลอง power supply จะได้ไหมอ่ะ power supply PS4 โอ้ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะนี่ ฝุ่นเยอะเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่า เจ้าของแกะทำไมนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของแกะ มาทำอะไรก่อนหน้านี้เพราะว่ามีรอยแกะแล้ว น่าจะแกะทำความสะอาดนั่นแหละ ไม่น่าจะมีอะไร ผมขอแกะ โอ้ นี่เลยครับเครื่องโดนน้ำ นะฮะชัดเจน โดนน้ำ ถ้างั้นก็คง นี่ไงโดนน้ำนี่ รื้อเครื่องก่อนดีกว่าแต่ power supply ทำไมใช้งานได้เนาะดีจัง เนี่ยมันร้อนอ่ะ ซิงค์ร้อน ซิงค์ร้อนนี่เหมือนซิงค์ทำงานนะครับ มันร้อนเลย ขอดูก่อน ดูก่อนนะครับ เหล็กนี้น่ากลัวจริงๆเลยคมมากนะครับเดี๋ยวนี้ต้องขอบอกเลย โดนมันแล้วขาดเลยฮะ ที่ขาดไม่ใช่อะไรนะ บาดถุงขาดเลยฮะ มันคมครับ ยก power supply ก่อนนะ เหมือน power supply มันร้อนอ่ะ ขอเปลี่ยน power supply ก็ลองก่อนดีกว่า อันนี้จะเป็น Type ADP 24240 CR ดูนี่ส่งมาเห็นไหม240 CR มีไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูสต็อกก่อน อันนี้เป็นอะไร240 AR ดูกันแป๊บหนึ่ง นี่240 AR เดี๋ยวขอแกะดูหน่อยนะครับ ว้าวเราแกะขวด ตัวพินมันจะไม่เหมือนกันและค่าแอมมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้ AR อันนี้จะบอกว่า 12 โวลต์ 17 แอมป์ มี 12 โวลต์ 2 ชุดต่อ มี 12 โวลต์ 2 ชุด ใช่เหรอ อ๋อ อันนี้ 12 โวลต์ โฮลี่ 12 โวลต์ 12 โวลต์ ชุด 2 มี 12 โวลต์ 2 ชุดต่อ แอมต่างกัน นี่ข้อเปรียบเทียบ ไม่น่าเห็น ไม่รู้ชัดหรือเปล่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไป capture ข้อแตกต่าง ไม่เป็นไร แต่มันไม่ตรงสเปคอยู่แล้ว เดี๋ยว มันไม่ตรงสเปคอยู่แล้ว กองค้าง กองค้างไปแล้ว เดี๋ยว reset แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้มันไม่ใช่ CR อันนี้เป็น AR ไม่ CR 240 240 CR เพจเดียวกันโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขอลอง อันนี้ของลูกค้าก็ใส่แต้มไปก่อน เดี๋ยวจะแต้มไว้เป็นของลูกค้า โดนน้ำได้ไงเครื่องผี โดนน้ำได้อย่างไร มันอยู่ไกลน้ำมากเลยนะทำไมโดนน้ำ เจอ <laughs> เจ้าของก็บอกว่าไม่เคยโดนน้ำครับพี่ <laughs> บางทีมันโดนละอองอะไรเงี้ยมัน ไม่รู้ตัว อ่ะอันดับแรกก็ test detector ก่อนเลย ผ่านไหม test detector ผ่านไหม ไป ติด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  ติดไม่ติดเลย blue light ขึ้น detector ไม่มีทำงาน ไม่ได้เลย เดี๋ยวขอ เอา HDMI เสียบสี ได้เรื่องไหม เราดูไฟก็ได้นะจริงแล้วมันจะตัดเป็นสีขาว เนี่ยผมเสียบ USB detector ต้องมาแล้ว เราต้องรื้อเข้าไปดูข้างในก่อน ไปดูโครงสร้างอะไรด้วย โหแต่ ชิปร้อนนะ ผมตามปกติแล้วอุณหภูมิแบบนี้มันไม่น่าตามปกติแล้วเครื่องมันยังไม่ได้รันถึงกับ ถึงขั้นเล่นเกมนี้มันไม่น่าที่จะร้อนถึงขนาดนี้ โอเค test power แล้ว ไม่ใช่ power เอาเป็นว่าจบได้หรือไม่ได้ก็เดี๋ยวได้รื้อดูก่อน นะว่าเครื่องมันเป็นอย่างไร กดสายเคเบิลเรียบร้อย อ่ะ โอเค บอร์ดยังใสๆ วัดค่าโอห์มดูก่อน มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากเดิมไหม อันนี้ไม่น่าใช่นะ แปลง คนละเล็บกันอะ ฟิวที่ปกติ ฟิว12 โวลต์ปกติ โอเคอันนี้จะเป็นฟิว ชุด5โวลต์ลง โอเค ฟิว HDMI ปกติ ไฟเข้า V คอของ GPU ปกติ น่าจะเป็นพวกเซาบิต ตัวนี้ดู นี้ได้กี่โอห์ม12 โอห์ม9 โอห์ม10 โอห์ม10 โอห์มอ๋อเป็น layer เดียวกันทั้งหมด โอเค ตรวจเช็คคร่าวๆแล้ว ตรวจเช็คคร่าวๆแล้วไม่มี ส่วนไหนที่ช็อตขาด เลย อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ช็อต อันนี้จะเป็นชุดไฟเลี้ยง USB ครับ ไฟเลี้ยง USB ปกติ ไม่ลงกาวด้วยปกติ ถามว่า V-Core ทำงานไหม V-Core ทำงานอยู่แล้ว เพราะว่าไฟร้อนออกจากตัวเครื่อง มีอุณหภูมิออกจากตัวเครื่อง ถามว่า 5 โวลต์จาก supply มาไหม ก็น่าจะมาอยู่แล้ว ไม่งั้นเราจะเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ ก็ system ครบระบบหมดนะ ไม่มีอะไรช็อต ก็ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ว่า เราจะต้องลองอบชิปดู นะครับ กระตุ้นชิปดูแล้วก็ จะมีส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องได้เปลี่ยนนะครับ เป็น IC ตัวนี้ทำหน้าที่ control South Bridge ฮาร์ดแวร์หมดทุกอย่าง เพราะว่าตัว USB มันไม่ทำงาน มันค่อนข้างที่จะ ตัวนี้เสียหรือเปล่านะ แต่มันเปิดเครื่องได้ I/O น่าจะปกติ ตัวนี้น่าจะ HM เดี๋ยวลองเป่า IC ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวลองดู ว่าได้ไหม ผมจะทำอะไรได้ไม่มากสำหรับบอร์ดตัวนี้ เพราะว่า V-Core ออกหมด ทุกส่วนนะครับ เพราะว่าจากอาการที่เช็คไปเบื้องต้นนะครับ ที่เป็นคลิปของการแจ้งอาการเช็คไปเบื้องต้นแล้ว V-Core ออกหมด ก็เหลือแค่หลักๆก็คือถ้าไม่ตัว CPU ก็จะเป็นตัว Subbit ตัวนี้นะฮะ controller ตัวนี้ โอเค ผมลองกระตุ้นดูก่อน ลองกระตุ้นดูก่อน แค่กระตุ้นดูเฉยๆครับ ไม่ได้กะว่าจะอบให้ขยับ กระตุ้นดู พฤติกรรม ตัวชิป ถ้าผมกระตุ้นแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมก็ได้สั่งมาเปลี่ยน ใส่สายให้ลงล็อกไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวกลัว power supply ลงไปทับมันแล้วมันจะขาด โอเค จะเป็นอาการเดิมไหม ถ้าเป็นก็ต้อง อัด CPU ดูครับว่ามันได้ไม่ได้ เหมือนเดิมเลยนะครับ ไฟ detector ไม่ออก ไม่มาเลยนะครับ จริงแล้วไฟ detector ต้องออกครับ เพราะมันเป็นตัวเช็ค USB เช็คเรื่อง Joy Control ของเรา เพราะนั้นมันไม่ออกเลยก็น่าจะ GPU น่าจะมีปัญหาครับ โอเค ไม่เป็นไรสำหรับจ็อบนี้ก็ถ้า มีความเคลื่อนหน้าคืบหน้าอย่างไรผมก็จะทำ EP ต่อไปอย่างนี้อย่างอันนี้ใช่ไหม ไม่ได้ก็คือก็ต้อง ตรวจหาต่อไป แต่จากอาการที่ ชี้ทางเรามาเนี่ยนะครับ มีอยู่2อย่างคือ ถ้าชิปที่ผมกระตุ้น เสียก็ต้องเปลี่ยน เพราะมีสิทธิ์เสียอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะ control พวกพอร์ต device ต่างๆนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย GPU เนี่ยมันทำงาน ตัว GPU หรือ CPU เนี่ย มันทำงานอยู่ น่าจะต้องทำ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสำหรับ เคสนี้ เดี๋ยวผมเอามาลงไว้นะครับ อาจจะทำเป็นต่อ EP ต่อไป โอเคครับ ไว้เจอ EP หน้าสำหรับ PS4 สีขาว รุ่นอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูรุ่นก่อนลืมรุ่นทุกที รุ่น 1106A นะครับ ก็ ไปเจอกัน คลิปหน้า EP หน้าแล้วกัน บ๊ายบาย